มาเด้อ มากินข้าวเด้อ น้องแพรวพราวมาเฮือนมากินข้าวนำ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
แพรวมาถึงแล้วนะคะ FC จ้ำแจ่วก่อนละบัดนี้
นึ่งผักปลาทูเค็ม นึ่งผักขม หน่อไม้ต้ม ข่าอ่อน
แซ่บแซ่บ
มาเด้อ มากินนำกันเด้อค่ะเด้อ นู่น ผู้ชายอยู่ข้างล่างนะ เขากำลังคุยกันอยู่ แล้วก็กินข้าวรอเขา แซ่บนะน้องแพรว
แซ่บเนี่ย ข่า เป็นคนมีข่า แซ่บ แซ่บอ่ะ มาเด้อข้างหลัง เอาปลาคือบอกขากล้องมาจับ
แสดงว่าดูจริงนี่แหละ
ขากล้องดูนี่น่ะ
ดูข้างล่าง
ขอบคุณครับ
<coughs> บีบมะนาวเลยแซ่บนะน้องแพรว ปลาทูเค็มเฮาน่ะได้การนะ
พรุ่งนี้จะไปหา พรุ่งนี้จะไปหาปู
แซ่บเด้อค่ะเด้อ
ขึ้นไปหาปูภูเขา
อร่อยมาก มาเด้อค่ะเด้อ FC จ้า ป้าไม่เห็นปะแค่นี้แหละ นี่ ซื้อมาฝากป้าถอน อาจจะราคาไม่แพงนะคะ ราคาอาจจะไม่แพงแต่ว่าซื้อให้ด้วยใจนะคะ นี่
ขอบคุณค่ะน้องแพรว
มาป้ามา มาเด้อ นี่ กล้องอาจจะดิ้นหน่อยเด้อ เพราะว่าป้าไม่ได้ตัดต่อเองนะคะ ก็จะถ่ายยาวเลย นี่ ป้าเอาแบบนี้เห็นปะ เดี๋ยวแพรวหาตั้งแนวตั้งได้บัดนี้ หาแนวมาตั้งได้บัดนี้ นี่ โอ้ แก้วแก้วแก้ว
ได้การเนาะ
ได้การเลย เออ ดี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  นี่ เอา
มาขึ้นมากินข้าว
คักบัดนี้จวดบัดนี้ป้า มาแม่พี่มก
พื้นๆ เลย
ป้า เฮาหยับไปพุ่นดีกว่า
นี่ นี่ข้าวหา
ใช่ไปก่อนนะ
นี่ เออ เอาพี่มกนั่ง นู่นน่ะ กล้องหนูตั้งอยู่นู่นน่ะ ทักทาย FC ด้วย
อันนี้ข่าปลา
ค่ะ
ข่าอ่อน
เอาข่า
ข่าบ้าน ป้าเรา ป้าเราปลูก
ป้าปลูกเอง
แม่น
ปลาเฮาบ่ได้เอามามื้อน่ะ สิเอาแจ่วบองบ่หรือสิเอาแจ่วดิบ
อันนี้แหละ นี่แหละ
เอานั่นน่ะ แซ่บ
แจ่วบ้านเฮาเนาะ
จ้ะ เดี๋ยวตั้งกล้องให้ป้าก่อน
จวดแท้เนาะเจ้า
แซ่บบ่พี่หมก เดี๋ยวเด้อ แพรวจัดกล่องให้ป้าก่อนเด้อค่ะ
แซ่บ
อร่อยไหม โอ้